เอาละมาถึงเวลาที่เราจะฆ่าชาวคนสักที ก็ตอนนี้มีไข่อยู่สองใบนะก็จะไปหาไข่ใบที่สามโอเคแล้วชาวมันอยู่ไหน <laughs> ถึงจะได้ค่ะโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับก็คลิปนี้ฮะเราจะไปตามหาไข่ กันนะ ก็ไข่ มันน่าจะเลยอีกสองเอ้ยหนึ่งใบเพราะ ตอนเริ่มเกมเขาบอกว่าหาไข่ทั้งหมดสามใบ แต่ไม่แน่มันอาจจะมีเซอร์ไพรส์ใบที่สี่เอออันนี้ก็ไม่รู้นะฮะต้องไปดู quest อีกทีนึงโอเคครับตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปยังเออไข่ใบที่สามกันเลย มันมี quest อยู่อะคือต้องไปคุยเค้กก่อนนะครับว่าเราจะให้เราเอาอะไรกันแน่แน่ เออเดี๋ยวทางลัดไอ้นี้เลี้ยวไหน เลี้ยวขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้ายขวาหรือซ้ายฮะ โอเคตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนรางฮะก็ตรงไปเลยจนกว่าจะถึง quest ไกลพอสมควรนะเนี่ย จะบอกถ้าเจอชาวระหว่างทาง ถ้าเจอชาวนี่ก็ไม่เอาเหมือนกันนะ เฮ้ยเดี๋ยว เสียงเสียง มันมาแล้วอยู่ไหนจ้า โอ้ยมันมาแล้วนี่ไง อืมโอ้โหตัวแล้วตัวแล้ว แล้วต้องเจอระหว่างทางเฮ้ยอย่าอย่าต่อย ปืนใหญ่ปืนใหญ่อืม มาดิครับเช้ารอนานแล้วนี่อยากลองปืนใหม่อยู่นี่เราใช้แค่สองกระบอกพอนะปืนใหญ่กับ ปืนสโลว์แค่นี้พอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกมันจะเลยไอ้ทางเลี้ยวแล้วไหม <laughs> เอาแล้ว เช้ามาปวดทำไมตอนนี้วะเนี่ยจะไปหาไข่เองอยู่ชอบอุ้ยอะไรใจเอ้ามัน overload ดีว่า อืมอืม นะตามไม่ทันนะดิตามไม่ทัน slow ไปหน่อยนี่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 เป็นไงเจอ slow อะ ตามไม่ทันอุ้ยเดี๋ยวนะมันจะตามอยู่ ถึงไหนวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวดิ slow ไปโอ้โหมันจิกเรือจิกเรือ <laughs> จิกเรือบ้านอะไรจิกอ่าดีแล้วดีแล้ว stop stop หยุดก่อน มาหยุดก่อน เอออ่ะรู้สึกว่าเราฆ่าชาวเราจะได้ชิ้นส่วนด้วยนะเซเล็กอ่ะ อ่าเมื่อกี้ผมมีห้าสิบห้าแล้วตอนเข้ามาเดี๋ยวมาดูตอนนี้คือหกสิบห้า เขียนเร็วตอนนี้อยู่ตรงไหน เอ้ยโอเค มาตามทางอยู่มาตามทางอยู่ <laughs> เออนึกว่าขับเลยไปที่ไหนสักแห่งแล้วสิ โอเคเดี๋ยวมาดูไอ้ quest ตรงนี้กันว่าเขาจะให้เราไปทำอะไร ให้ไปหาไข่ไหมบ้านผู้ใหญ่บ้านใช่ปะ <laughs> เออแล้วก็นะครับไอตอนแรกที่ลุงเขามาช่วยเราที่เราพาลุงไปตายอะนะฮะเขาบอกว่าให้ตามหาลูกชายของเขา แล้วลูกชายเขาจะช่วยเราแต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอลูกชายเขาเลยหรือผมอาจจะเจอแล้วแล้วก็ลืม <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้อะแต่ลูกชายเขาน่าจะอยู่บ้านหลังไหนหลังหนึ่งนะผมว่าน่าเป็น quest สุดท้ายอะ เออได้ประมาณนั้นนะฮะ แต่เราต้องหาเขาก่อน ก่อนหาเขาเดี๋ยวหาเซเล็กก่อน เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยตรงนี้เดินได้ มีโน้ตด้วยโอเคครับบันทึกประชุมพวกกบฏเหรอโอเคผมอ่านแค่นี้เป็นบันทึกประชุมกบฏเฉยๆเฮ้ยเป็นห้องประชุม พวกกบฏน่าจะเป็นเอ่อไอคนที่ อยู่อีกฝั่งกับ พวกขุนเมืองนะผมว่า หวัดดีครับใครอยู่ไหมอ่ะ ทำไมเงียบจังวู้ เงียบจัดเลยเฮ้ยที่นี่อะไร โอ้ยที่ตีค้อนแล้วก็เป็นอ๋ออ๋อมีคนอยู่ อันนี้เลยสรุป ผลการสังเกตการณ์วันที่สามตำแหน่งที่สี่ น่าจะเกี่ยวกับชาวนะ เมื่อกี้เห็นอ่านว่าชาวอยู่โอเค มาฮะคุยเข้ากันเถอะให้ quest อะไรเฮ้ยมีกล้องส่องส่องได้ปะได้เป็นผู้สังเกตการณ์นะครับจากบนนี้แหละนะโอ้โหใครเอ่ย
You're the archivist my father told me about.
คุณคือเจ้าของ พิพิธภัณฑ์ที่พ่อพูดถึงเหรอโอ้นี่น่าเป็นลูกของ ลุงที่ชวนเรานะฮะ
Although, I'm disappointed to see that he chose to stay on the mainland
ผมรู้สึกผิดหวัง ที่พ่อเลือก อยู่บนแผ่นดินใหญ่แทนที่จะกลับ มาพร้อมกับคุณ
rather than return with you. Not to say that your help isn't appreciated,
เราขอบคุณมากที่คุณช่วยแต่เรา
but we could have used his aid as well.
อยากให้เขามาช่วยด้วยเหมือนกัน
If you haven't already heard from the others,
เผื่อจะยังไม่มี ใครเล่า
the mine boss Warren is protecting dangerous monster eggs that could lead to catastrophe.
ให้ฟัง เจ้าของ เมืองวาเลน กำลังปกป้องไข่สัตว์ประหลาดที่เรากำลังไปสู้ ด้วย
While our main plan is to summon Charles into a duel and fight him to the death,
แผนการ หลักคือเราจะเรียกชาวมาและสู้กับมัน
we've devised a perfect trap as a precaution that may help defeat him.
จนตัวตายและ เราจะวาง กับดักที่ยอดเยี่ยมไว้เป็นแผนสำรองเผื่อคุณสังหารมันไม่ได้
Go attach these remote explosives to supports under the wood bridge, then meet me back here.
จุดติดตั้งระเบิด ควบคุมระยะไกลที่เสา ค้ำแต่ละต้น ของสะพานไม้ตรงนู้นทีสิแล้วกลับมาหาฉันที่นี่นะ yes คือ อ๋อไข่ผมว่าไข่หาหาสามใบแหละนะฮะโอเค <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นภารกิจเออคือแบบเผื่อเราฆ่าชาวไม่ได้นะฮะไม่แน่ฮะมันอาจจะมีแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะ เออฉากจบอีกไม่ใช่ฉากจบเขาเรียกว่ายังไงอะคือเราฆ่าชาวได้แล้วแหละแล้วมันเกิดแบบกลายร่างหรืออะไรแบบนี้แล้วเราก็ไปสิ้นสุดตรงที่สะพานแล้วก็ไประเบิดสะพานนะฮะ ประมาณนั้น นะคาดว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูอีกทีนะฮะแต่ตอนนี้เราไปวางระเบิดก่อน ระเบิดอยู่ไหนเฮ้ยระเบิดไม่ไกลเฮ้ยไม่ไกล <laughs> โอเค แล้วสุดท้ายนะเราก็เจอลูกของชาวสักทีเอ้ยไม่ใช่ลูกของชาว <laughs> ลูกของลุงที่มาช่วยเรานะฮะเออคนที่เรียกเรามานั่นเองนะ ระเบิดสะพานตรงไหนอะลืม mark ไว้ด้วยดิตรงนี้หรอ เออนี่ไงสะพาน มีอะไรอยู่ไหมอะ ลงทางไหน โอ้โหแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ขยับรถไฟข้างหน้านิดนึง <laughs> เพื่อมีเหตุฉุกเฉินเออจะได้ขึ้นง่าย ไม่ใช่ว่าจู่ๆเออเช้ามานี่ตายห่าเลยนะฮะ เอาจริงเขาให้เดินจากบ้านแหละนะฮะแต่ผมเออไม่ได้ดูแบบเมื่อกี้ <laughs> เดินขึ้นรถไฟเฉยเลย เขาให้ไปวางตรงไหนวะนะ เดี๋ยว วางตรงไหนวะ ตั้งระเบิดที่เสาสะพานทั้งแปดต้น เสาสะพานโอ้เสาสะพานเหรอ เสาสะพานเสาสะพานตรงนี้เหรอ เนี่ย นี่ก็เสานี่นะเสาสะพาน แล้วจะติดตั้งยังไงล่ะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหรือต้องไปเอาระเบิด ระเบิดเอามีอยู่นี่ มีระเบิดมีแล้วติดตั้งยังไง มันให้ติดตั้งแบบไหนข้างบนเหรอ เออน่าจะว่าหน้าข้างบนนะ เออ หน้าข้างบนแล้วลงมาทำเพื่อ <laughs> อ๋อนี่นี่ตรงนี้ไอ้ข้างล่างตรงนี้โอ้โหก็นึกว่าอยู่ตรงไหน <laughs> เดินหาตั้งนาน อ๋อนี่นี่ติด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 ไปหนึ่งสองติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วใครเป็นคนจุดอ่ะ ใครจุดน่าเป็นลูกของลุงเนี่ยฮะ ผมไม่รู้ชื่อเขาเหมือนกันนะก็เลยเรียกลุง <laughs> โอเค ไปฮะ ปับ ต้นสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่ว่าจุดเอ้ยติดตั้งปุ๊บแล้วระเบิดปั๊บนี่ไม่เอานะ <laughs> เออไอแผ่นสำรองตรงนี้น่าจะเป็นล้อล่อชาวมาแล้วก็กดสวิตช์ระเบิดแล้วก็มันจะตกลงไปตายแต่ว่ามันน่าจะไม่ตายนะฮะถ้าตกลงไปแบบนี้มันใกล้เกินนะฮะ โอเคไม่ขี่รถไฟไปละเดินไปหาเขาดีกว่า เอายังไงต่อฮะลูกของลุง
That's the tallest and weakest bridge on the island.
นั่นเป็นสะพานที่สูงที่สุด
So if Charles ever crosses it, we can blow him sky high.
และเปราะบางที่สุดบน เกาะ ถ้าชาวมันข้ามมาเราจะเป่ามันให้กระเด็นขึ้นฟ้าไปเลยเอ้าเป่ากระเด็นก็นึกว่าใจมันร่วงลง เออรู้สึกว่าผมจะคิดต่างกับเขานะ <laughs> เออ
I'll be on standby to detonate the charges, but it's still up to you to summon and fight him.
ผมจะคอยเตรียมพร้อมจุด ระเบิดนะแต่คุณต้องเป็นคนเรียกมัน มา และต่อสู้กับมัน
Here, take this.
เอาละ
It's the key to the temple.
รีบไปนี่ซะนี่คือกุญแจเปิดวิหาร
Once you think you're prepared enough, you can break in and fight the battle of a lifetime.
เมื่อคุณ คิดว่าเตรียมตัวพร้อมแล้วก็บุกเข้าไปแล้วต่อสู้ในศึกครั้งยิ่งใหญ่นี้เลยสิ เยสรู้สึกว่าเราจะได้เอ่อกุญแจวิหารนะฮะ แล้ววิหารอยู่ไหนจ๊ะ เอาเฮ้ยไอ อ่าไอวิหารตรงนี้ เป็นสถานที่ที่ผมผ่านเมื่อ part ที่แล้วนะฮะไอตอนที่ชาวมันตามมาแล้วผมไอเนี้ยเออแล้วเห็นพอดีว่าเป็นอะไรเออเป็นเป็นวิหารวางไข่ของชาวแต่ไข่เรา มันไม่ครบนะฮะเราต้องไปตามหามันก็จะเป็นภารกิจสุดท้ายก็คือไข่ใบที่สาม โอเค quest สุดท้ายกับสถานที่เอาไข่ใบที่สาม แต่คงไม่ใช่ตรงนี้หรอกมั้งไข่ <laughs> ไข่บ้าจะเอาไข่มาไว้ตรงนี้ อ่าเป็นผู้ช่วยอีกหนึ่งคนมีโน้ตด้วย อ่าในการประชุมคือแกวกเล่าทฤษฎีบ้าๆบอกให้วอลเลนฟังโอเคประมาณนี้ <laughs> เออไม่มีอะไรให้เราเลยเลย น่าเป็นแค่เปลวไข่นะผมว่าโอเค เจ้าของพิพิธภัณฑ์เปี่ยมด้วยบารมีรุ่งโรจน์
Paul entrusts Me with a key to one of the mines containing an egg,
ไว้ใจผมเก็บกุญแจเปิด เหมืองแห่งนี้ไม่มีใคร
but before I give it to you,
อยู่
I have to warn you about something.
แต่ก่อนที่ผมจะให้กุญแจกับคุณ ผมจำเป็นต้องเตือนคุณบางเรื่อง
There's an ancient shrine on the island,
มีวิหารโบราณตั้งอยู่บนเกาะแห่งนี้
pyramid of sorts, with a curious prism located at the top.
ซึ่งมีรูป ปั้น พีระมิดปริซึมลึกลับอยู่ด้านบน ปริซึมนั้นน่าจะถูกออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวคือทำลายไข่ของสัตว์ประหลาด
Three slots are carved into the prism,
มีช่องสามช่อง
which perfectly fit the eggs.
สลักอยู่ในปริซึมซึ่งพอดีกับไข่อย่างเหมาะเจาะ เลย
When fully loaded, a massive beam of energy is emitted,
เมื่อบรรจุไข่เต็มมันจะปล่อยลำแสงพลังงานขนาด ใหญ่ออกมาซึ่งจะน่าดึงดูดพลังมาจากตัวไข่เอง
seemingly drawn from The mutineers hope this event will lure Charles to a mortal fight as he comes in defense of the eggs.
พวกกบฏหวังว่า เหตุการณ์นี้จะ ล่อ ชาว มาศึกตัดสินในขณะที่มันเข้าปกป้องไข่
Now for the real warning. Charles has the ability to absorb energy from the burst, strengthening and enraging.
ทีนี้ เรื่องที่ต้อง เตือนจริงๆก็คือชาวมันมีความ สามารถในการซับพลังจากระเบิดเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งและบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม
We saw it once before,
เราก็เห็นมัน แล้วครั้งหนึ่ง
and he may become even more dangerous this time.
และรอบนี้ อาจจะกลายเป็นอันตรายมากกว่าเดิม
However, it's not my place to oppose,
อย่างไรก็ตามผมไม่ควรคัดค้าน
despite the danger.
แม้มันจะอันตรายเอานี่
So,
กุญแจเมือง
here's the mine key. Once you have retrieved all the eggs and the key to the shrine,
เมื่อ คุณได้ไข่ทั้งหมด กับกุญแจวิหาร แล้วเราต้อง
you might just be able to end this hell.
ปิดฉากนรกนี้แห่งนี้ให้ได้ <laughs> เอ้ย เอาเร็วนะฮะ อ่ะแล้วก็นะเดี๋ยวจะเพิ่ง คือตั้งแต่ผมขึ้นเกาะมานะนี่ฮะ มีพี่คนนี้เลยที่ชม <laughs> เออว่าเราเปี่ยมด้วยบารมีนะก็อย่างว่าแหละนะ เราคือผู้ล่าสัตว์ประหลาดนะ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคาดจริงนะก็คือไอ้ชาวมันจะมีสองร่าง คือมันจะมีร่างกาย ร่างกายพันด้วยการเออระเบิดนะ ถ้าโดนระเบิดมันก็จะกลายพันธุ์งั้น ไอ้ตรงที่เราไปวางระเบิด ผมว่าอันตรายนะ ถ้าแบบเราฆ่าไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเราล่อมาตรงนี้แล้วลูกของลุงก็ทำการบุ้มระเบิดก็นั่นแหละฮะ ว่ามันน่าจะกลายพันธุ์แล้วเป็นเออสัตว์ประหลาดที่ฆ่ายากกว่าเดิม เดี๋ยวอันตรายด้วย ตอนนี้ก็ไปดูฮะ อ่าเหล็กมีแปดสิบสามก็น่าจะไหวอยู่นะ <laughs> เออโอเค เดี๋ยวเราไปหาไข่ใบสุดท้ายกันเลย โอ้โหอยู่ไข่จัดด้วย เฮ้ยแต่พอดีแล้วอยู่ใกล้ๆวิหาร ก็คือเอาไข่ใบสุดท้ายแล้วก็ไปที่วิหาร พอดีฮะหมอเจาะ เออแล้วก็ที่ตรงที่จะไปเอาไข่นี่บอกเลยว่าน่าจะอันตราย ไปฮะ อ่า ซึ่งตอนนี้ผมก็มาถึงยังไอ้เมืองนะทางเข้าเมืองที่เอาไข่ใบสุดท้าย แล้วก็คงไม่เจอไอ้พวกที่ใส่หน้ากากนะครับ <laughs> โคตรจะเบื่อเลยถ้าเจอมันนี่คือผมต้องวิ่งหนีแล้วก็ไปที่รถไฟแล้วก็ยิง แต่ทำไมเขาไม่ให้ปืนกับเราอะ คือจริงๆผมวิ่งแบบ เออวิ่งเข้าไปแล้วก็ <laughs> หยิบไข่ออกมาเฉยก็ได้นะ แต่ไม่รู้กันว่าจะโดนสอยไหม โอเค ไป เสร็จเหล็กก็เก็บไปด้วยนะ ตอนนี้น่าจะครบร้อยแล้วอุ้ยเกือบเกือบเกือบ วัดดีไอ้พวกหน้ากาก อยู่ไหน ถ้าเจอแล้ววิ่งอ้อมมันได้ปะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว มันต้องเจอฮะ ชะอี รู้สึกสองวันจะเออจะจะตัวว่าแล้ว เอ้ยต้องเดินไปที่รถไฟอีกแล้วนี่ โอเคเคลียร์หนึ่ง ไปฮะ ขอให้มีไม่เยอะแล้วกันขี้เกียจวิ่งมา <laughs> เออ อ่ะแล้วก็นะครับผมว่าในนี้มันต้องมีไอ้เนี่ย หีบอะนะเพราะเหมืองทุกที่มันจะมี ก็ผมไปเอามาสามที่แล้วก็มีทุกที่แล้วก็ <laughs> ไม่มีกุญแจเปิดสุดท้ายกุญแจไปได้ช่วง late game <laughs> ได้ช่วงจะแบบมามาฆ่าชาวเลี้ยวจะเอามาทำเพื่ออะไร เดินเอาเศษเหล็กไปก่อน แต่บอกเลยมันมืดจัดอะน่าจะมีไฟฉายให้ด้วยนะไม่มีปืนอย่างน้อยก็มีไฟฉายก็ดี ตรงนี้ต้องมีอีกสักตัวแหละนั่นแหละว่าแล้ว ยินเสียงนะ ยินเสียงนะเดินมานี่เปล่า เอ้ยมันย่องได้ปะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จุบๆเราต้องหลบเราต้องหลบ ถ้าหลบได้เราจะไม่ต้อง วิ่งหนี จ้าจ้าหลบตรงนี้แล้วก็หลบตรงนี้โอ๊ย เฮ้ยมึงจะมาส่งเสียงอะไรอย่างนี้อย่าเดียว
No one can hear you screaming out here.
ต้องวิ่งหนีอีกแล้ว โอ้ไหนจะโอ้โจอย่ายิงรถไฟ รถไฟรถไฟโอ้ย รถไฟ โอ้บักอาจมาก วิ่งมายิงรถไฟของงานกันเลย <laughs> น่าจะไม่เจอหีบแล้วเนี่ยหีบอยู่ไหน อุ้ยนี่เมืองโคตรอุ้ย ที่ขึ้นลงเหรอ โอเค ไปฮะ ลงเมืองข้างล่าง ชับ เดี๋ยวมีอีกเหรอ โอ้โห เฮ้ยพอแค่นี้ไม่ได้หรือ มันจะเดินมานี่ปะเราต้องดูด้วยนะว่ามันจะเดินมาไง เออมันเดินไปนู่นแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ปะ งั้นเข้านี่ฮะว่าตรงนี้ต้องมีของนะ หีบหรือเปล่า ไม่มี ปิดที่ไว้หลบเหรอ อุ้ย เอาแล้วฮะเราเห็นไข่พอดีเอาหยิบไข่แล้วก็ไปเลยไม่ต้องสนใจของไปเลยไปเลยวิ่งซ้ายขวาซ้ายซ้ายเอ้ยเดี๋ยวหีบหีบหีบ อู้จะหีบโอ้ย เอาทางตันไอ้เหี้ยแกอู้ยเลือดเลือดเลือด เฮ้อเฮ้อเฮ้อตามมาดี <laughs> เอาซ้ายขวาซ้ายเอาเดินหน้าเอ้ยเดี๋ยวทางไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้เสร็จเลย เอ้ยตามมาเอ้ยเอ้าทางออกทางออกเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวทางออกอยู่ไหน ตัวว่าแล้วตัวว่าแล้ว <laughs> โอเคออกมาแบบง่ายๆนะ <laughs> ไม่ต้องเดินออกมาเองโอเคเดี๋ยวไข่ครบป่ะเฮ้ยไม่ไม่ได้หรอ โอ้โหอุตส่าห์เก็บเฮ้ยไข่ไม่ได้แล้วต้อง ไปอีกว่ะ โดผิดหวังเลย โอเคได้ไข่มาแล้ว เราต้องหาทางออกอีกอะ โอ้โหเดี๋ยว โอ้นี่ไงทางออก โอเค โอ้โห ตอนแรกนี่วนเดินวนนะฮะตอนแรกนึกว่ามันจะมีนี่เดี๋ยวไอ้กล่องเฮ้ยเดี๋ยวเอ้า ตรงนี้มีอีกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวโผล่ไหนวะเนี่ย อ้าวมันเห็นมันเห็นเดี๋ยวรถไฟอยู่ทางไหนฮะ โอ้โหคนละทิศกันเลย รถไฟอยู่ไหนจ๊ะ รถไฟนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอรถไฟแล้วนี่บังอาจห้องตามมาถึงสองตัวเลยนะเว้ยเฮ้ย
Fast.
ดีเฮ้ยเดี๋ยว ว้าโดนไฟเผาอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นปืนหน่อยเป็นปืนเป็นปืน ยืนเฉยๆแล้วให้ยิงซะดีๆ โอเคอ้าวเรียบร้อยเออชักแกๆโอเคก็ตอนนี้ได้ไข่มาแล้ว <laughs> โอ้โหกว่าจะได้นะไข่ทั้งสามใบ แล้วก็ล็อกพิกไอ้นี่กุญแจวิหารนะ โอเค เราพร้อมกันหรือยังกับไปฆ่าชาวแต่ตอนนี้รู้สึกว่า ผมจะอยู่อีกทางหนึ่งนะเพราะ <laughs> เฮ้ยพอดีพอดีถอยหลังเพราะตอนที่ผมตายนะฮะแล้วผม ไปเจอเช้าพอดีตอนออกมา <laughs> เช้าไล่มาถึงตรงนี้เลยนะฮะ รู้สึกว่า หลังจากที่เราได้ไข่ใบที่สามหรือไข่ที่สองแล้วเนี่ยเช้ามันจะตามนานกว่าเดิมนะฮะ นานถึงเออ เลือดครึ่งหลอดอะนะ โอเค stop แล้วก็ไปเปลี่ยนร่าง โอเคครับ ทางเข้าวิหารปะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไข่ไปวางแล้วก็มาขึ้นรถใช่ปะ เอาไข่ไปวางแล้วเราก็วิ่งมาขึ้น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเตรียมพร้อมรถไฟนิดนึงไข่มาแป๊บนึงโอเคมานี่ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว วิหารแล้วไม่ใช่คือ ไม่ใช่มีแค่วิหารเปล่าๆแล้วมีพวกที่ใส่หน้ากากด้วย โอ้โห ทำไมเล่นกันแบบนี้คะเนี่ย จะมาแบบเปล่าๆไม่ได้หรอ <laughs> โอ้ คือจะมีวิหารเปล่าๆไม่ได้ต้องมีพวกนี้ด้วย งั้นต้องเดินล่อมัน เฮ้ยถ้าเราไปวางเลยไม่ได้หรอ ถ้าไงพวกหน้ากากเต็มเลย เอองั้นก็ต้องล่อให้มันไปเยอะๆ คือไม่ต้องวิ่งหลายรอบไง ล่อครั้งเดียวจบเลยฮะ <laughs> เอ้ยจะได้คราไม่เช้าเนี่ย มาคลิปเดี๋ยวเดินดูเซเลกก่อน ว่ามันต้องได้ใช้เยอะนี่เพราะเช้าอยู่ช่วงเล่นเกมด้วยสิ มีกี่ตัวไม่น่าจะมีเยอะนะผมว่า บ้านแถวแนวนี้น่าสงสัย อ๋อจ้มันได้กี่นี่ โอเค เจอแล้วหนึ่งตัวมารอมันทั้งหมดนี่แหละใครอยู่บ้างจามมันเลยฮะ จามมา มาดิพี่ ใจเย็นอุ้ยโอ้โหซัดเลย แน่จริงก็ตามมาแล้วตามถึงรถไฟนี่แหละ ครับครับปืนไหนปืนนี้อยู่อุ้ย อย่าไปยิงรถไฟ เอาดินี่นี่ก็ยิงไกลเหมือนกันอ่ะเอาดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ ไกลจัดเลยตายปะไม่ตาย ไม่เห็นเว้ยอย่าเขาพูดไม้อย่าเขาพูดไม้อ้าตาย มีแค่สามใช่ปะ โอ้โหแล้วเมื่อกี้มันยิงไฟด้วย โอเคเต็มซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน <laughs> โอเค โอ้ย อะไรฮะเนี่ย
Be here!
เฮ้ย เฮ้ยนู่นนู่นหนึ่งตัวเอ้ยจ้าจ้าจ้า มานี่เลยครับมานี่เลย นึกกี่ตัวเมื่อกี้รู้สึกจะเห็นฝั่งนี้อยู่นะ อ๋อจ้อยิงไม่โดนนะ เฉลยครับเรามาเดินหาเฉลยก่อนเดี๋ยวค่อยไปเปิดวิหารกัน นะ
Get this guy!
ตู้เปิดได้ปะไม่เปิดได้เว้ย ตู้เปิดได้ เฮ้ยตามอุ้ยสองตัว <laughs> โอ้โหทำเล่นไปหน่อยนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้เปิดวิหารเลย เฮ้ย จะล่อมันมาฆ่าสักหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าผมตายอย่างเงี้ยรู้สึกมันจะ reset ตาว่าแล้วดูว่าเลี้ยว มาดิโลกใหม่กูได้เว้ย มา หนึ่งตัวได้ยินได้ยัง
No trespassing!
ตามมาตามมาเลยเป้อันนี้หนึ่งตัวอยู่ไหนอะเอาเดินไปไหนเมื่อกี้
I'm gonna shoot you!
ไอ้ที่
Hey!
วิหารจ้าโดด
Who's that?
เออแล้วก็ข้างล่างนี่อีกมา ตามมาทำหมู่บ้านเลยฮะ
You better hope you're fast! Who's he?
เชื่ออู้ใจเย็นๆพวก เจ็บเสล็กเลย <laughs> แล้วก็จะอยู่ฝั่งนี้อีก
You wish you never came here!
เราต้องเดินอุ้ยจะเดินแบบล่อๆก็ไม่ได้
Is allowed!
<laughs> เอาเด้ ฝั่งนี้อีก อุ้ย อยู่ใกล้เหรอ ใจเย็นๆ <laughs> อย่าเพิ่ง ยิง
Better run!
มาเลยมากี่ตัวก็เอามา คือถ้าเราขึ้นรถไฟแล้วมันยิงไม่โดนนะยิงแต่โดนรถไฟแต่ไม่เป็นไรฮะ
No one can hear you screaming out here!
Straight Rake Royer
Blast him!
เออเอาดิ มามา ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้เอาไอ้นั่นวิ่งไปไหนอะ เฮ้ย ตูอยู่นี่ตูอยู่นี่เอาเป็นไงล่ะฮะ ตายหมดหรือยัง <laughs> เออแล้วรถไฟเสียหายไปกระจิ๊ดเดียวเนี่ยฮะ อ๋อเป็นไงบอกได้อยู่ตามปี้นะฮะ ก็สรุปแล้วครับไข่เราก็ได้มาสามใบแล้วก็มาเจอวิหารที่เราจะเอาไข่ไปวางนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะฆ่าชาวได้ไหมแล้วก็จะมีแผนสำรองอยู่ที่ลูกของลุงนะ ก็คงต้องรอต่อกันใน part หน้านะก็สรุปแล้วสุชาใน part นี้ผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ